เด็กตู่หูน่ะ ขี้เหนียวไปสุดทาง ไก่หั้นนะ มันเข้าไปแล้วเนาะ ไก่น่ะ น่ะ เลาะไปว่ะ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันบรรยากาศตอนเช้า
สบายดีพี่น้อง ไปสอนน้ำแมงละง่ำก่อน แมงละง่ำ
ไผก็โลกาเมื่อคืนน่ะ เว้าอยู่อุ่มๆ อยู่เบิดคืน ถ้าลูกมาเข้าห้องน้ำ จะแม่นยังเสียงขับถีบอยู่
เออ ผู้เดียวเหรอ
เว้าผู้เดียว
เช้านี่ก็ผู้เดียว กูตัดหางบ่ กูพี่จังจักจะเสร็จ
เว้าผู้เดียว ร้อนแล้ว
เออ ซ่อมเบิ่ง ซ่อมเบิ่งไผ เลี้ยวหาไผก็บ่เห็น คือจะว่าตัดหางเบิดน่ะ ยังบ่ตัด
เพิ่นบอกกัน เพิ่นบอก
เออ เพิ่นเว้า
แต่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่น
เออ เพิ่นว่าตัดหางเบิดแล้วคืน ยังบ่ตัด ได้ตัดเบิดบ่ซั่น
วาย เอา เมื่อคืนนี่ก็เว้าผู้เดียวอวบอยู่ ถ้าลูกมาเข้าห้องน้ำเฮาห่วย เว้ากับไผ เฮามาส่องเบิ่งประเทศนั้นไผโคมไผเดียว
เว้าอยู่สิ
เมื่อคืนนี่จักเพิ่นเว้าหยัง
เมษาหกไห้นี่สิตื่นมาเลยเนาะ คือว่า กองคือกว่าหมู่แล้วเนาะ ข้างเบิ่ง
อัน มึงมาหยังเมื่อคืนนี่ มึงมาหยัง มึงมาลกก้าบ่ว่าซั่น อะไรเฮา
โอ้ย เบิดแล้ว เขาใส่ถุงเดียว
มันตายไปแล้วน่ะนี่ จะเว้าไผแล้ว หากบ่มีไผเสียงไผตอบรับหยังวะ มีแต่เสียงเพิ่นผู้เดียวนะ ร้อนแล้ว <laughs> ร้อนเห็นในหูในตาแหละ
คือบ่แม่น
มาสอนฮวกก่อนพี่น้อง
เขาเจ้ายังลกกล้าอยู่บ่
จะเบิ่ง อีหยัง
มา มา มาสอนหาไป
สอนกับพี่น้อง ย่างขึ้นไปเบิ่งแม่ลูกแปดอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มาสอน บ่เห็นสิได้สิดีหยัง มันขี้ตั๋วแม่ใหญ่ Mengeng ว่านี่มาสอนคือเป็นสีคือ โห เมื่อคืนนี่เห็นอัน เห็นเพิ่นกินหมูกระทะ พ่อเฒ่าเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้จักหมัดลงมาลงมื้อเช้านี่เอ้ย แม่นเบิดบ่ฮะ ป้าโถเพิ่นสิมัด เออลกเมียนมัดแล้วจังสิไปดำเอ้ย
โดย
เพิ่นได้อันอ้ายนะ
เพิ่นไปขาดหน้าจ้ะ
โอ้
สบายดีพ่อลุงแม่ป้า
จะรู้ว่าเพิ่นดีขึ้นแล้วเนาะ
โดย เพิ่นดีขึ้นแล้วเพิ่นก็ไป ขาดหน้าจ้ะ ไปสาวเพิ่นก็ลกกาเพิ่นก็ไปคนกาไปแล้วก็ขาดหน้า
ป้าสิเบิดตาเลย ลกคราวเดียวเนาะเอ้ย
โดย
มาสอน
ได้บ่
แม่ละงามที่หาโตเลย อีแม่อาสวีมาสอนว่านี่คือจังซี่คือ
อ๋อ
มันมาสอนแหย่งรีบบ่มีใครสิสั่ง ได้กะบักลายพี่น้องเอ้ยแล้วละมื้อนี้
โดย
มื้ออื่นลงหน้าใต้ แซ่บบ่กินหมูกระทะเมื่อคืนนี่
ลูกชาย โดย แม่นจ้ะ
เฮ็ดในคลิปปะกันนั่งกินโอ้ย แซ่บแล้วว่ะส่วนแห่งก็บ่เคยได้กิน
โดย
เอออายเราก็เศร้าเลยแต่ว่าเราก็อาการเราก็ดีขึ้นเลยแต่ว่า
เออเราดีขึ้นแล้ว
เราเจ็บหัวซื่อๆเราเว้าว่านี่
เราเจ็บหัวซื่อๆโดย
เป็นน้ำใส่หมวกเพิ่นว่า ใส่หมวกแล้วเพิ่นเจ็บเพิ่นบ่เคยใส่หมวกจักเทื่อ มันอ้าวเด้อันนี้ได้พี่น้องบางคน
โดยเพิ่นบ่เคยใส่ได้เฮ็ดนาเองกับเพิ่นปะ
ผู้บ่เคยใส่ก็ไปใส่แล้วมันเป็นวินคือหยังนี่แต่ว่าแบบเฮาใส่วอร์มใส่หยังนี่แหละ คันผู้บ่เคยใส่เขาก็บ่ใส่
เขาบ่เคยใส่บางคันอยู่บ้านเองอะเชื่อบ่ได้ใส่ได้
อืมแก้กระโต
เพิ่นดำ โดยดำนาปลาโต เพิ่นบ่ใส่เสื้อ
อืม
แดดก็บ่ได้ใส่ได้
ผู้ ยูกิอุ้มน้องอยู่พี่น้องอยู่เทิงผู้
เอาเนาะอันนี้นะเพิ่นนะ สลับกันกับอ้ายอ้ายดำนาอีก
อุ้มเอเชีย
สลับกันเอา
นอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนนี่
โดยนอนหลับอยู่จ้ะ สายหนาวเปื้อนนั่นเลยเนาะ เอื่อยซ้ายบ่เอื่อยไป
หืม
เอาเอื่อยไปซ้ายเนาะ
เฮาสิไปจักหน่อยพุ่นแหละ7-8 โมง8 โมง9 โมงพุ่นละเอ้ย
อืม ก็ฮอดไวอยู่แล้วเนาะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ฮอด
อ๋อ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลายขับรถธรรมดาเลย
คือสิบ่ได้ไกลปานใดเนาะ
70กว่าลัก 70-80 ลัก
อาจจะว่าเป็นทางดีเนาะ
แม่นเป็นทางดำเลย
ทางบ้านเขา
เฮาจะไปส่งแม่ย่าเฮาพี่น้องเพิ่นสิ ไปไทยแล้ว ก็เลยบ่ได้มาดำซอยเพิ่นมื้อนี้ มื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องคันสิมากะ มื้ออื่นมาพอดีลงหน้าไต่
อืม
อ้าว เสียงไปพ่อเฒ่ายังอยู่หาอยู่บ่
น่าคุณทุนเลยนะ
ยังในเหงากระเดาอันเด็ด ลกมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยลกกับเด็กๆเนี่ยมึงดูไอ้บักลายนะ เฮ็ดได้อยู่บ้านจักมื้อซะแล้วเอ้ยสุจัง
หน้าบ่ลายซัมเมอร์
3 มื้อหนึ่งบ่
โดย
โอ้ หน้าบ่ลายดำ3 มื้อก็แล้ว ดำ3 มื้อก็แล้ว
อืม แดดนี่เนาะแดดก็
แดดเด้อเอ้ยมื้อนี้บ่มีฮอดก้อนขี้เมฆนี่ ทางบ้านคนดำลายเลยค่ะ
ยังจ้ะยังบ่ได้มีไผดำนะ บ่มีน้ำ
ยังบ่มีไผดำเลยทางบ้านกะ
โดย เขาเจ้าก็ทาพ่น มีไผดำ
มีแต่ทางซุมเฮาเนาะดำเนาะ
โดย แต่บ่มีน้ำดินแห้งๆจังว่าน่ะ
ตลาดอยู่แถวบ้านเจ้าก็มีอยู่บ่หรือว่าต้องออกมาผาปังทองบ่หรือจั่งใด
อยู่พี่เด้ออกมาทาง ดอนหาดตึกซุมพี่จ้ะ
ไกลบ่เอื้อยออกมาตลาดน่ะ
ไกลจ้ะ
ปาด
บ่ได้ค่อยมานะบ่ได้ค่อยซื้อดอกบ่มีเงิน
อ๋อ บ่ได้เข้ามาบ่ได้ค่อยมาบ่ได้ค่อยซื้อเพิ่นเนาะพี่น้อง คันมาเพิ่นเบิดหลายเนาะเฮาลูกหลาย
โดย
ผู้หนึ่งอยากได้อันหนึ่งผู้หนึ่งอยากได้อันหนึ่งเนาะ
บ่ได้ซื้ออิหยังแบบบ่มีก็ บ่มีไผได้ก็ บ่มีเลยนะจ๊ะ
เลยบ่ได้ออกมาซื้อบ่ได้กินบ่ได้หยำเลยเนาะ
บ่ได้กิน
มีหยังก็กินอยู่เฮือนเมื่อย
โดย บ่ได้ค่อยซื้อนะกินอยู่เรือนนี่ได้ลูกบ่ได้กินหยัง
คือก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวอิหยังเนี่ยก็เคยได้กินอยู่บ่ซะเลย
บ่เคยได้กิน
คันซื้อพะเนาะว่าพื้นว่ามันหลายถ้วยเนาะ
โดย
ถ้วยหนึ่งก็15,000 7 8 9คนตกอยู่เท่าไหร่ 400-500
เลยบ่ได้กินกินธรรมชาติเอา
<laughs> กินธรรมชาติเอาเอ้ย ไปสอนนี่ก่อนยายเอิ้นนะ
โดย
ไปก่อนเอ้ย
โดยโดย
แม่มาถามข่าวถามข่าวอ้ายเพิ่น
โดย
คันลูกได้ไปได้แล้วก็ดีล่ะ เมื่อวานนี่ถามสองเถื่อจนบ่ปากนอนนิ่งเลยบ่รู้สึกหยังเลยเราอะ ไปสอนนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ยายงึงห้อง นั่งถาก็จอดอยู่ ได้ยักโตแล้วแม่ บ่
ได้วางที่ปลาย
โอ้ย จักกี่ตัวแล้ว เจ้าว่าเอาในนี้ได้คือบ่เห็นมีจ้ะ
เอ้ากูสอนแต่หน้าหายเดียว
ให้ได้
นี่แหละ
บ่ถ้ามาสอนมันคือบ่มีซั่น
จักบานนี้ลงสอนหน้าให้นี่
ให้ได้
นี่
ไป
กูสอนหนหลังไปคือจะได้ทรงโต
เมื่อไรพี่น้องเอ้ยบ่ได้อิหยัง ถ้าเบิ่งในกระขุยายเงิงพี่น้อง
เบิดแต่ข้าวอันนี้ แต่อันนี้ก็ยังเบิดแต่นี่
กระปูกัด
อืม
ได้ใช้เบิ่งพี่น้อง
<laughs>
ไปเมื่อ ได้อ้อเศร้าพี่น้องเลย อ้อจอกจอก
น้ำทาง
อันนี้คือ ของซุมเฮาดำพี่น้อง
ตายไปก่อน
นาหน้าไอ้ดำ เอาลากไปพี่น้องเลย
เบิดเป็นไห้เนาะ ร่วมเบิดเป็นไห้สองไห้วะบอกพื้น ขันหยอกเขา
เหนียวเขาแล้วมาไหลนะ
คันดำธรรมดาเป็นหัวดำ